สวัสดีค่ะ แฟนๆช่องทุกท่านนะคะ วันนี้พามาดูเรือสำเภาจีนนะคะ ไซส์ ยี่สิบหก เซนค่ะ ตัวเรือ และด้านในเรือก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ รุ่นนี้มีสามใบนะคะ ด้านในก็จะเป็นช่องปากระหว่างเรือนะคะ สมัยเมื่อก่อนก็จะไว้เก็บสมบัติหรือไม่ก็ใส่ของเพื่อถ่วงเรือนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เราคิดค้นขึ้นมาเองนะคะ ขนาดเล็ก มินิ ลูกค้าท่านใดสนใจทักแชท inbox มาคุยก่อนได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ